อินทผลัมนี่เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว คนเบาหวานก็ทานได้ เพราะว่าน้ำตาลเชิงเดี่ยวเนี่ยมันจะย่อยสลายไปกับเวลาเราเดินกิจกรรมทำงานเนี่ยมันก็จะย่อยสลายไป ประโยชน์ของเขาเยอะค่ะนะหลาย ๆ ประเทศเขาจะรู้จักอินทผลัมกันเยอะ แต่ประเทศเราเนี่ยยังจัดว่าน้อยอยู่ ที่นี่สวนเฟื่องฟ้าอินทผลัมค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนปลูกอ้อยค่ะ แต่ผลผลิตมันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังเอาไว้ ก็เลยมองหาเป็นพืชผลผลิตตัวอื่น เราเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ ไม่รู้อะไรเลย แต่เราก็ศึกษาตะเวนไปทั่วค่ะ ศึกษาตั้งแต่วิธีการปลูกการเลือกต้นพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นเพาะเมล็ดหรือว่าเนื้อเยื่อ คือเราศึกษาตั้งแต่รากเลยค่ะ เพื่อเราจะเอามาปลูกของเราเองว่าแบบไหนดี ก็ใช้เวลา 2 ปี 3 ปีเหมือนกันกว่าจะตัดสินใจซื้อ เพราะว่าต้นพันธุ์ค่อนข้างราคาสูง ก็พันธุ์ที่มาปลูกนะคะ มีพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อสีเหลือง กับโคไนซี่เนื้อเยื่อสีแดง แล้วก็ตัวผู้นะคะกานามิ สีเหลืองสีแดงเนี่ยเราเอามาจากแลบที่แตกต่างกัน ของสีเหลืองนะคะแลบประเทศอังกฤษ ส่วนสีแดงโคไนซี่เนี่ยแลบ UAE อาหรับอิมิเรตส์ อินทผลัมนี่เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว คนเบาหวานก็ทานได้ เพราะว่าน้ำตาลเชิงเดี่ยวเนี่ยมันจะย่อยสลายไปกับเวลาเราเดินกิจกรรมทำงานเนี่ยมันก็จะย่อยสลายไป คนที่ตั้งครรภ์ก็เหมาะมาก เพราะว่าใช้ช่วยเร่งน้ำนมทำให้คลอดลูกง่ายด้วย ประโยชน์ของเขาเยอะค่ะ เป็นยาระบายที่ดีด้วย ไฟเบอร์เยอะ หลาย ๆ ประเทศนะ หลาย ๆ ประเทศเขาจะรู้จักอินทผลัมกันเยอะ แต่ประเทศเราเนี่ยยังจัดว่าน้อยอยู่ คนบริโภคน้อย คนรู้จักน้อย อย่างลูกค้าซื้อไปเนี่ยลูกค้าจะเก็บได้อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์ โดยที่ผลไม้จะอยู่ในสภาพเดิม แต่ถ้าลูกค้าอยากที่จะเก็บได้นานขึ้นก็แช่เย็นก็อยู่ได้เป็นเดือน ช่องทางการซื้อก็คือ inbox มาที่หน้าเพจ Facebook ได้เลยเฟื่องฟ้าอินทผลัมสดกาญจนบุรี เราก็มีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงค่ะ เริ่มต้นที่ราคา 300 บาท ของเรามีจันทร์ถึงพฤหัสเราจะส่งไปรษณีย์ไทย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะส่งเคอรี่ค่ะ หน้าสวนตอนนี้เปิดตลอดค่ะ จนถึงเดือนกันยา ลูกค้าท่านไหนที่สนใจที่จะเข้ามาเที่ยวชมสวน หรือว่าเข้ามาศึกษาวิธีการปลูก สนใจในการปลูกเราก็ยินดีให้คำแนะนำทุกอย่าง สวนของเราอยู่ที่หมู่บ้านบ่อระแหง ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ คนที่ยังไม่เคยทานนะคะ ก็อยากจะให้เปิดใจนะคะ ลองทานดู เป็นผลไม้ที่ดี เด็กทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ทานดี ประโยชน์เยอะจริง ๆ ยังไงก็ขอเชิญมาเที่ยวชมสวนเฟื่องฟ้าอินทผลัมนะคะ เราก็เปิดตลอดค่ะ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ทุกวัน ไม่มีวันหยุดค่ะ